ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู พ่อแม่พันธุ์นกนะครับ พ่อแม่พันธุ์นกบินหลาดงนะครับ ที่ผมได้ทำการเพาะพันธุ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าทำรังหรือยังนะครับ ผมลงไว้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เดินไปดูกัน ทางเข้านะครับ กั้นสแลนเลยนะครับ กันสัตว์รบกวนนะครับ พ่อแม่พันธุ์ ทางเข้าเล็กๆนะครับ อันนี้คอกแรกนี้ฟักแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แม่พันธุ์ฟักไข่อยู่ได้หลายวันแล้วนะครับ มาดูคอกต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้พ่อนกนะครับ พ่อนกนี้เป็นตาลูเตาหางแปดนะครับ แต่ขนนี้หางเขาหักนะครับ เลยดูหางสั้นหน่อยครับ ตัวเมียครับ ตัวเมียอยู่ด้านล่าง ตัวเมียอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ตัวเมีย ตัวเมียนี่เป็นลูกของเจ้าด้วนนะครับ เป็นลูกสาวเจ้าด้วนนะครับ พ่อนกบูโดนะครับ กับแม่เบตงนะครับ ไปดูรังกันนะครับ รังนี่คือทำรังแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะว่าไข่นะครับ รอเวลาเขานิดนึง เดี๋ยวเขาจะไข่ให้เรานะครับ ยังไม่เห็นไข่นะครับ ยังนะครับ พ่อนกกับแม่นกนะครับ พ่อนกเป็นตาลูเตาหางแปดนะครับ แต่ตอนนี้เขาหางหักอยู่นะครับ เดินไปดูอีกคอกนึงนะครับ อันนี้กำลังบินไล่กันอยู่เลยนะครับ บินไล่ผสมพันธุ์นะครับ อีกคอกนึงครับ นี่ครับ พ่อนกนะครับ นี่พ่อนกนะครับ บินไล่ตัวเมียนะครับ พ่อนกนี้เป็นเจ้าเสือเล็กนะครับ แม่นกนี่เป็นนก แม่นกเบตงนะครับ เป็นนกตัวเมียสายเบตงนะครับ ตอนนี้ก่อนที่ผมจะปล่อยตัวผู้ลงไป แม่นกได้ทำรังไว้แล้วนะครับ ทำรังไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เรารอเวลากันก่อนนะครับ ว่าเขาจะเหยียบไหมนะครับ เขาจะผสมพันธุ์กันตอนไหน เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ